ทิศทางร่วมกันอีกทีหนึ่งพวกผมเนี่ยคงเป็นได้แค่ท่านศาลปกครอง เพราะเราไม่ได้คิดคนเดียว พวกเราเห็นว่าจากการที่น้องเนี่ยไปวิ่งได้ก่อนเนาะขอเชิญครับงานของท่านอาจจะต้องมีสื่อมวลชนเนี่ยลงมาด้วยเพื่อต่อเรื่องท่านไปออกรายการไป ออกทีวีอะไรต้องทำทุกวิถีทางนะครับระยะเวลาต้องมีความชัดเจนเพราะท่านทราบที่มาที่ไปประเด็นต่างๆสสรู้ไหมรัฐมนตรีรู้หมดเลยแต่พระแทนแต่ว่าผลก็ออกมาเป็นแบบนี้ผมก็ไม่รู้จะ ท่านก็พอเข้าใจแล้วนะครับ
ถ้าถือว่า เราได้ทำให้วังสมบูรณ์ไปแล้ว ทำเพื่อคนสระแก้วทุกตารางนิ้วแต่ถูกแข็งใจมากแต่ทำอะไรไม่ได้ นะพอวังสมบูรณ์เต็มเลยที่อำเภอเนี่ยลงชื่อกันเป็นพันๆคน แล้วเราก็ไม่อยากเข้ามายุ่ง
มาใหม่ โดยให้ เอกสารต่างๆเนี่ย ส่งมาที่อำเภอ นะครับซึ่งวันนั้นท่านปลัดจังหวัดก็มอบหมายท่านนายอำเภอ นายอำเภอก็มอบหมายให้ท่านกำนันกำนันก็มอบหมายมาที่ผู้ใหญ่บ้าน เพื่อ นำข้อมูลแบบฟอร์มแผ่นนี้เนี่ย มาให้กับราษฎร เพื่อลงเป็นข้อมูลว่าท่านที่สำรวจไป ที่ยื่นเอกสารไปเมื่อปี 62 นั้นท่านยังมีตัวตนอยู่หรือไม่ หรือเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้ว นะครับหรือเปลี่ยนชื่อเป็น
มีอำนาจตามกฎหมายเต็ม กำกับดูแลบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรดินโดยทั่วไป รวมทั้งให้มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ ผมไม่อ่านหมดนะฮะขอไปที่อนุ4เลยกำหนดมาตรการหรือแนวทางการกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรม ซึ่งรวมถึงรูปแบบการจัดที่ดินในลักษณะแปลงรวม โดยไม่ให้กรรมสิทธิ์หรือรูปแบบในลักษณะอื่นตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คสช.กำหนด คือเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่เราเห็นกันเนี่ยฮะคือมตินะครับคสช.แน่นอนธนรักษ์สปก.แล้วการขับเคลื่อนของแต่ละอย่างคือสิ่งที่เราเห็นมาก็คือมีคณะ ดำเนินการตามนโยบายซึ่งลงมาดูพื้นที่ แต่เราก็ยังเชื่อใจเขาไม่ได้หรอกครับเพราะหลังจากเสร็จจากขั้นตอนนี้ <coughs> คณะนี้ก็ต้องโยนให้คณะอนุคสช.พิจารณาถ้าคณะอนุคสช.พิจารณาส่งให้คสช.ชุดใหญ่มีมติปุ๊บนี่เขาต้องส่งให้ที่สำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเพื่อกลั่นกรอง ถ้าสำนักงานเลขาธิการส่งให้เขาครม.ทุกคนครับไม่ต้องพูดครับจบเกมครับทางสุดท้ายที่สู้คือศาลปกครอง แต่ณวันนี้มันยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นเรามีแนวทางเดิน
ในขณะที่มีโอกาสแล้วคุณไม่ต่อสู้เนี่ยอันนี้ไม่ถูก ผมยังไงผมก็ต่อสู้ผมจนฝาอยู่แล้ว
ผมเห็นด้วยกับท่านแต่ว่าผมตอบเหมือนถ้าท่านจะให้ผมฟันธงให้
ท่านอาจารย์นิมิตนะขออนุญาตตอบแทนท่านนายกด้วยว่า เขาคนพวกนี้เขามีส่วนหมายความว่า อย่างท่านนายกเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของราชการเนี่ยเป็นเจ้าที่ของรัฐเนี่ย ให้ตอบเรื่องแบบนี้ไม่ได้ เราต้องการคนพวกนี้ออกมาเพราะเขาต้องช่วยเราทำงาน เพราะนั้นหนึ่งอย่างน้อยแต่เราต้องเขียนคำร้องเพื่อขอให้ท่านนายกให้ทีมงานเข้ามาช่วยเหลืออันนี้ส่วนผมนะผมคิดนะไอ้วันนี้ที่ผมพูดได้ว่าผมคือประชาชนคนหนึ่ง ผมพูดในเต็มที่อยู่แล้วผมพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่ง เพราะนั้นหนึ่งต้องรักษาคนพวกนี้เอาไว้อย่าให้เขาตอบเยอะถ้าเขาตอบผิดเขาจะมีปัญหา แต่ผมตอบผิดผมตอบได้ ผมบอกผมรู้เท่าไม่ถึงการแถมผมขออนุญาตท่านนายกขออนุญาตท่านทีมงานว่าออกกลางๆไปเลย
ครับ
ให้โรงเรียนตอบให้คนที่มีความรู้ตอบดีกว่า
ผม ประสงค์ ถ้าเป็นผม ผมก็ไม่ลงผมตอบได้เท่านี้ไม่ต้องถามแล้ว
คือหนูขอโทษว่าหนูไม่ได้ตั้งใจที่จะกดดันท่านแต่ว่าหนูถือโอกาสด้วยใช้ที่นั่นแต่ว่าตอนนี้พี่เอกก็รู้ว่าทุกขั้นตอนทุกการลงมาของหน่วยราชการน่ะสำคัญมากๆเพราะว่ามันอาจจะใช้เวลาแค่2 เดือนเท่านั้นที่อาจจะถึงมติครม.ครั้งที่2ซึ่งหมายความว่าทุกครั้งที่เราลงมาเนี่ยถ้ามวลชนไปในทางเดียวกัน เช่นอย่างถ้าวันนี้ อีก3 วันข้างหน้าไม่มีคนไปลงชื่อเลยมันเป็นพลังอย่างมากว่าคนไม่เอาใช่ไหมคะแต่วันนี้เมื่อเช้าอ่ะคนไปเต็มเลยนะหมู่17
ครับ ก็